สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันอีกแล้วนะคะ เบื่อแอดหรือยังคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางก็จะมีแนวทางของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะ แนวทางของคุณหญิงงามใจ แนวทางของแอดบนแผ่นฟ้า ซึ่งเป็นแนวทางชุดอ่าวินสามตัวบนนะคะ แนวทางของแอดชายกูล แนวทางของคนคอหวย แล้วก็แนวทางเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนแอดพิมมี่เพิ่มเติมมานะ เราก็มาเริ่มดูกัน เริ่มที่แนวทางของน้องเพชรกล้าเนาะสำหรับในวันที่แล้วนั้นไม่เข้าใช่ไหมหลุดไปออกอะไรคะออกห้าศูนย์สี่กับสามหนึ่งนะคะไม่เข้านั่นเองนะคะหลุดไปเนาะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันเรียบร้อยมีใครที่รอหรือว่าตามเจ้านี้อยู่ไหมคะบางท่านก็อาจจะตามติดตามโดยตรงนะคะก็จะได้ข้อมูลไปแล้วเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะน้องเพชรกล้าให้มาแนวทางให้เด่นๆนะคะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เก้า สี่หก หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสอง เก้าสอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามหก สามเก้า แล้วให้กันที่ แปดเจ็ด นะคะ <laughs> ตัวเน้นคือตัววงกลมไว้นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะแก้มาได้เปล่านะสำหรับทางของน้องเพชรกล้านี้นะคะแคปหน้าจอไปท่านที่รอที่ตามนะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอชุดวินสามตัวบนของแอดบนแผ่นฟ้านะคะมีท่านที่ รอไหมคะสำหรับในในงวดนี้นะคะไม่มีตัวไหนบ้างไม่มีเลขห้ากับเลขหกใช่ไหมอืม เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามใช่ไหมคะเห็นไหมอ่างวดนี้นะคะงวดนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามอ่ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะเห็นไหมคะไม่มีไม่มีอ่าเลขห้ากับเลขหกนะคะอ่างวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอ่าหรือเปล่านะแอดบนแผ่นฟ้านะอืมต่อไปนะคะต่อไปนะอ่าก็จะเป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นแอดลงให้สองฉบับไม่เข้าทั้งสองนะใช่ไหมอ่าในงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะก็ให้แนวทางวิ่งที่เจ็ด สองตัวและสามตัวนะคะก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดเก้า อ่า เก้าห้า เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้าห้าเม็ดเดียวคือเจ็ดห้านะคะแล้วก็เม็ดเดียวสามตัวคือศูนย์เจ็ดห้าและเก้าเจ็ดห้าอ้าวเม็ดเดียวทำไมมีสองหางเนาะ <laughs> แล้วก็ถ้าได้มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะเจ้านี้แอดก็จะลงให้อีกนะเพราะว่าบางท่านอาจจะตามอีกฉบับหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่าแอดชายกูลเจ้านี้แอดได้มาเป็นแนวทางล่างเขาบอกว่างวดนี้ให้วิ่งล่างอยู่ที่เจ็ดรองศูนย์นะคะสองตัวนะคะเน้นนะเน้นที่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด แปด เจ็ด และ ศูนย์ เจ็ด นะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันเจ้านี้แล้วให้เป็นบางงวดนะคะงวดไหนได้มาก็ลงให้นะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของคนคอหวย สำหรับใน อี พี นี้ได้มาแบ่งปันสองฉบับเป็นแนวทางบนทั้งหมดนะคะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนั้นนะคะก็จะเป็นแนวทางที่เป็น แนวทางสามตัวบนนะคะชุดเน้นคือ สี่ สาม แปด สี่ สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด และ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะคะแล้วก็ฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนเน้นที่ สาม แปด สอง เจ็ด และ สี่ เจ็ด ใครที่ชอบก็จัดไปนะคนคอหวยเป็นแนวทางบนแนวทางล่างยังไม่ได้มานะคะได้มาอย่างไรจะลงให้นะ ต่อไปนะคะอ่าก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับ อ่าแอดพิมมี่เพิ่มเติมมาสองฉบับฉบับแรกนะคะก็จะเป็นทางเลขดับหลักสิบบนสำหรับคนที่แล้วให้มาคือเลขสามผ่านไหม ผ่านนะคะเพราะออกอะไรออกห้าศูนย์สี่นะคะซึ่งเลขศูนย์เป็นหลักสิบบนแต่ในงวดนี้นะคะแอดพิมมี่บอกว่าให้ดับหลักสิบบนอยู่ที่ สองนะอ่างวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะและฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางหลับหลับประสาทดับหลักหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วแอบไม่ลงให้นะเลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรนะสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้ดับดักหน่วยบนอยู่ที่สองกับเจ็ดนะคะงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับเจ้านี้แอบได้ลงให้ไปสองฉบับแล้วเป็นดับบนแล้วก็ดับล่างนะคะก็สามารถที่จะย้อนดูได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยนะคะเพราะว่า แนวทางก็จะขึ้นตามก็จะอยู่ตามหน้าปก <laughs> ก็จะขึ้นตามหน้าปกเลยใช่ไหมคะอืม ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้ลงให้ทั้งหมด สาม อี พี นั่นก็ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะก็รอดูกันนะแอดก็จะลงให้ ตามลำดับนะคะตามระยะเวลาที่เหมาะสมและสมควรนะคะค่ะท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะยังไงแอดก็จะลงทางให้เหมือนเดิมแม้ว่ายอดวิวหรือยอดดูนะคะจะจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะอย่างที่เคยเป็นมาเนาะ แล้วก็ แนวทางไหนที่ได้ขอเข้ามานะคะบางแนวทางอาจจะได้อาจจะงดวางไปแล้วนะคะบางแนวทางก็คือเลิกพิมพ์นะอ่าเดี๋ยวอาจจะค่อยๆแจ้งค่อยๆแจ้งไปนะคะอ่าเพราะว่าอ่า ก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆนะคะจะมาแจ้งให้ให้ทราบกันนะคะค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ